เอ๊ะ
ตาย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  ไปหามันไปหามันดันดันช่วยหามันดิ
ฟื้นได้ไงอ่ะ
ดูยูโนพระเจ้ายูโนดูยูโนก็
ไม่ไม่เว้ยทีทีแรกใช่ป่ะผมกำลังตกเรือไอเหลี่ยมขับเรือทับตาย
ไม่ได้ขับกูไม่ได้ขับกูจะบอกให้กูไม่ได้ขับ
ไม่เคยคิดเลยต้องมานั่งตกปลาอยู่กลางทะเล
อุ้ยได้หมึกจรวด
ใช่เหรอ
เนี่ยฝนตกมันได้ของดีเว้ย
สามร้อย
No ปลาลิ้นหมา
อาชิวได้จะเสียเร็ว
ล็อบสเตอร์ออก
อ๋อนึกว่าไอ้นี่ไง
ฝนตกแล้วปลาออกดีจริง
No
อุ้ยกุ้ง ของดีจริงว่ะตรงเนี้ย
บริงทีไทม์แล้ว
ปลากระทงสีน้ำเงิน no
เอ๊ะไหม
ได้ตัวกี่บาทอ่ะ
กระทงสามพันกว่า
โอ้โห
ไอคืนทุนไอคืนไอคืนทุนแล้วไอคืนทุนแล้ว
โอ้สงสัยมันเห็นว่าไออะรัดทำอะไอตกได้ปลากระทง
Jellyfish
สามตัวในครั้งเดียวอะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยนี่ ครั้งนี้
ผมไม่เคยได้เลย
ผมผมได้ครั้งที่แล้วอะรอบที่แล้วมันสามตัวเลยอะในในแปดสิบตัวผมได้ปลากระทงมาสาม
เอ้ยได้ได้แมงกะพรุนอ่ะดีไหม
อ่าดีดีดี
ห้าร้อยอยู่
ตัวละกี่บาทอ่ะ
ห้าร้อยกว่าบาทอะ
เฮ้ยรวยเหมือนกันนะเนี่ย
รีบตกเลยเว้ย
ฝนตกแม่งแบบ
แต่มันคุ้มกับค่าเรือไหมอ่ะ
ครูครูผมต้องช่วย
ค่าเรือมันได้คืน
ใช่มันได้มันได้คือสองพันห้าครับใช่
อ๋อ
โอ้โหดูดิ ไม่ไม่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรือเล็กมันมีจมด้วยนะไอเก็บตรงเนี้ยใช่เหรอใช่ you see you see the wave ก่อน you มึงดูก่อน ตกน้ำกูไม่โดดแล้วคน ไหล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  นี่มันเรือความได้ถ้าเราไปชนคนอื่น เลยอ่ะทำเลยครับเดี๋ยวโดนด่า
เฮ้ยเราเราเราชนคือถึงความได้นะเออเอาไหมวิธีจนสลัดเนี่ย
เรียมเรียมเรียมไปซื้อเป็นตกปลาไหม
เรือจะเรือจะจมปะเนี่ยไปไปวิดน้ำไปวิดน้ำเนียไม่ไหวแล้ว เรือจมไม่มาเดินนะบอกให้เลยว่ายน้ำเออ
เออ
อ้าว
ถ้ามันออกวอลเมื่อไหร่คือมันตายอ่ะ
พี จี น่ะ fishing อ่ะ in ocean น่ะ
ไซโค
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยนะจับจับจับเอ็ดเอ็ดเอ็ดเคยเอ็ดเคยบอกว่าไอ้จะมีตัวเหี้ยนี่นะโผล่มาขึ้นมาขึ้นมาลง เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็ว เร็วเร็วกูขึ้นมา
Monster Monster
กูขึ้นมาเร็วไอ้ห่า
เฮ้ยมันกินเราไหมอ่ะไอปีศาจตัวเนี้ย
มันจะทำให้เราเลือดลดถ้าเราโดนมันอะ
You are so scary อ่ะ
เกือบตาย ฮะ
You I กลัวจริงๆอ่ะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้อ๋อเหรอเมื่อกี้ผมนึกว่า acting กันเนี่ยกลัวจริงเหรอ
I กลัวจริงๆอ่ะ
แต่แม่งฮัชิว
ไอเนี่ยมาขับหน่อย
คือ กูไปขับเรืออยู่เว้ยแล้วแบบแม่งเสียงเรือเบาไงแม่งฮัชิวกินเดียวกูได้ยินเสียงคนเดียว
I I กลัวจริงๆอ่ะ
อาชีพกรีดลั่นเลยเมื่อกี้
เออตกไอ้ยี่ผมตก
I I กลัว
ตกปลาอยู่ดีตกใจเลยอะ
ปลากระเจิงเลย
กูเห็นเรือยกล้อ
หายนะกรมประมง
กูเห็นเรือยกล้อเรืออะไรวะเนี่ยทางซ้ายเรืออะไรวะเนี่ย
เออเรืออะไรอะ
เฮ้ยอยากได้เรือแบบนั้น อยากเรือแบบนั้น
แบบไหน
เฮ้ยเขาไปเอาเรือแบบนั้นมาจากไหนอ่ะ
แบบนั้นอะ
เออ
ไปถามเขาไหม
Pre-order ไง maybe pre-order
เอ้ยลองถามเขาดิมีเรือดำน้ำปะ
<laughs>
เฮ้ย
พี่ชาย
เฮ้ยจะไป
ไปไหน
อยากได้อ่ะ
เอ้ยอยากได้เรือดำน้ำอ่ะ
อยากได้แบบนั้นน่ะ
เขาไปเอามาจากไหนอ่ะ
เออ
I think I'm not he like a
เออไอ เหลี่ยมลองถามดิ
it's not pop it's not a people แน่นอน it's not a citizen น่ะ
ฮัลโหลครับไปเอาเรือดำน้ำมาจากไหนอ่ะฮัลโหล ไปเอามาจากไหนวะ
อ้าว
อุ้ยอ้าว
โอ้โห
ชแซม
แซม
ดูยูโน่ทันเดอร์
อย่าหาซื้อนะเรือแบบนั้นอ่ะ
มันวอทแอ
ไม่ใช่
No, not N P C. I think admin น่ะ
เอ้าใครไปไหนอีกแล้วอ่ะ เอ้ยระหว่างอ๋อ ไปไปไปกู้ซากเรือใช่ปะ
อ่า
อ่ะ
out of circle อ่ะ
เรือน้ำเรือน้ำเฮ้ยมึงมึงทางขวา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 
ฮะ
ไหนไหน
Why?
ทางขวาทางขวาทางขวา
What? What?
ลูกตู้ลูกตู้
เฮ้ย
ลูกตู้
ลุงไม่ใช่ลุงตู่
เฮ้ยลุง เฮ้ย
สาระหน่อยละกัน
Submarine.
ลูกตู้
เรือดำนำ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
ตู้ลูกตู้
เราไปถามเขาว่ามีเรือดำน้ำไหมเขาเลยออกมาโชว์
เซเพิ่งมา
อือฮึ
เพิ่งมาค่ะ
ไปเราเข้าเราเข้าฝั่งเราเข้าฝั่งกันเถอะ
ฮัลโหล กระทงสีน้ำเงิน
โอ้โห
โอ้โหอีกแล้ว
แม่งดูดีได้สามตัวฮาชิวได้สองตัวแล้ว
เออ ผมไม่ได้สักตัวเลยสภาพ
ใช่มันต้องเป็นผู้หญิงเว้ยแล้วเป็นเพราะแบบอวตารผู้หญิงแน่นอนเลย
เออจริง
No ให้เกียรติชุดด้วยให้เกียรติชุดด้วย
ปลาเลือก
ออชุดอะไร
Pirate ไง of the Caribbean นะ you know.
<laughs> อะไร